สวัสดีค่ะ พบกับพี่กุ๋ยอีกแล้วนะคะ พี่กุ๋ยนะคะ บริษัทบ้านประกายทองวิวจำกัดนะคะ พี่กุ๋ยจะมาบอกข่าวดีให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่สนใจจะซื้อบ้านนะคะ ตอนนี้บริษัทบ้านประกายทองวิวจำกัดนะคะ เรามีโครงการนะคะ บ้านที่เสร็จแล้วพร้อมอยู่นะคะ โครงการบ้านประกายทองวิลเลจนะคะ โครงการอยู่ติดถนนใหญ่สายสนามบินท่าทอนนะคะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่อยู่ติดถนนใหญ่ แล้วก็เป็นโครงการที่น่าอยู่มากๆ ให้ความสะดวกนะคะกับคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะข่าวดีนะคะที่จะมาบอกเพื่อนๆนะคะที่จะมาบอกคุณลูกค้า ช่วงนี้นะคะก็แบงก์ชาตินะคะ อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันอยู่แล้ว ว่าแบงก์ชาติได้ปลดล็อก แอล ที วี นะคะ การปลดล็อก แอล ที วี นะคะ ก็ทำให้คนที่ต้องการจะซื้อบ้านหลังที่สองที่ที่สามนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อบ้านกู้แบงก์ได้ กู้สถาบันการเงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กู้สถาบันการเงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โครงการของเราก็เสร็จบ้านเราเสร็จพร้อมอยู่ โครงการของเราบ้านเสร็จพร้อมอยู่ บ้านเสร็จพร้อมพร้อมโอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็สอดรับนะคะกับนะคะกับนโยบายนะคะของแบงก์ชาติที่ปลดล็อก แอล ที วี ทำให้คุณลูกค้านะคะได้รับความสะดวกมากขึ้นนะคะในการที่จะกู้เงินซื้อบ้านนะคะนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจนะคะของประกายทอง Facebook ของบ้านประกายทองวิวนะคะเพื่อนๆนะคะ โครงการบ้านประกายทองวิลเลจของเรานะคะ ให้ความสะดวกสบายกับคุณลูกค้านะคะ ราคาบ้านนะคะเริ่มนะคะตั้งแต่สองล้าน เริ่มตั้งแต่สองล้านกว่าขึ้นไปนะคะสองล้านกว่าขึ้นไปบ้านทุกหลังจอดรถได้สองคัน สะดวกมากๆ บ้านทุกหลังจอดรถได้สองคัน แล้วก็ของเราจุดเด่นมีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากจอดรถได้สองคันแล้วนะคะ ฝ้าเพดานของบ้านประกายทองวิลเลจนะคะ ฝ้าเพดานสูงพิเศษนะคะ ฝ้าเพดานสูงพิเศษ แล้วก็โครงการสะดวกสบายในโครงการถนนกว้างนะคะ คุณลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะเวียนรถได้รอบโครงการเลยนะคะ เพื่อนๆคุณลูกค้าหากสนใจนะคะก็สอบถามกันเข้ามาได้ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเรามีฟรีเฟอร์นิเจอร์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ฟรีเฟอร์นิเจอร์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ